สวัสดีครับ นี่ผม Jameindy นะครับ อยู่ในเกมที่ชื่อว่า The Outcast นะครับ เกมมือถือจากอนิเมะลิขสิทธิ์แท้จากทางค่าย Tencent นะครับอ่าไม่แน่ใจว่าหลายๆคนเคยดูอนิเมะเรื่องนี้หรือเปล่านะครับ ผมเคยดูผ่านๆนะ ก็ตัวเอกนะครับจะใช้มีดนะครับ ตัวนางเอกของเรานะ ก็เรียกนางเอกแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่เด่นนะ คืออ่าอนิเมะเรื่องนี้นะครับ ใครไม่เคยดูนะครับ ก็คือจะเกี่ยวกับพลังพิเศษเหมือนกันนะ ลองไปหากันดูนะครับ ไม่ spoil แล้วกันนะครับ โอเคทีนี้ตัวเกมมันจะมีเซิร์ฟเวอร์ให้เราเลือกนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในจะมีตัวละครให้เราเลือกนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ก่อนเพราะว่า ไอ ดี เนี้ยเล่นไปเลเวลสิบสองแล้วนะครับ โอเค เซิร์ฟเวอร์ยี่สิบห้าแล้วกัน อ่า โอเคครับผม ตอนนี้เราก็มาหน้าเลือกตัวละครแล้ว มันจะมีทั้งหมดห้าตัวนะครับ แล้วก็ในแต่ละตัวจะมีสายแยกอีกนะครับ อย่างเช่นตัวที่ผมเล่น ผมจะเล่นตัวนี้นะครับ คือมันจะมี skill แยกสองสายนะครับ ก็คือนี่ครับ เป็นสายฟ้า แล้วก็เป็นในส่วนของธาตุไฟใช่ไหมครับ แต่จริงๆทั้งสายฟ้าและธาตุไฟนะครับเดี๋ยวเราเล่นไปครับ มันจะเหมือนจะ combo กันได้นะ เดี๋ยวเลเวลสิบเอ็ดหรือสิบสองครับ เขาจะให้เราเลือกนะว่าเราจะเล่นอันไหนเป็นหลักนะครับ อ่า โอเค ให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ตัวเอกนะ คืออนิเมะเรื่องนี้นะครับ ไม่ได้เล่นตัวเอกเหมือนนารูโตะเลยนะครับ ไม่ได้เล่นตัวเอกเหมือนกันนะ เล่นใครก็ไม่รู้นะ นี่ มีสถานะอะไรบ้างเนี่ย มีพัดนะครับ นี่ เป็นธาตุสายฟ้าเหมือนกันนะครับ สายฟ้าแล้วก็น้ำแข็ง ธาตุไฟ จริงๆ เหมือนตัวธาตุเนี่ย มันจะคล้ายๆกันเลยนะ สองอาชีพนี้นะครับ โอเค ต่อมาน้องโลลี่ของเรานะครับ <laughs> อันนี้ธาตุอะไรอ่ะ อ๋อ พายุนะครับ พายุ พายุ อันนี้ล่ะ อ่า อันนี้คล้ายๆพิษอะครับ คล้ายๆพิษเนาะ โอเค อันนี้เปิดให้ดูเฉยๆนะครับ คือมันเป็นธาตุของจีนบางอย่างก็จะไม่ได้ตรงกับพวกดินน้ำลมไฟทั่วไปนะครับ อันนี้ใช้ดาบ อ่า โอ้ เฮ้ยเจ๋งเหมือนกันนะ มีระดับสเกลความยากง่ายด้วยนะครับ ความน่าเล่นอะไรประมาณนี้ นี่ไฟ ผมเล่นแบบ อ่า โจมตีระยะประชิดไปแล้วนะครับ ตัวนี้ เห็นมันเท่ดีนะครับ อันนี้ใครเล่นสายปามงปามีดนะครับ ลองมาดูกันนะ นี่ครับ เอ้ย โอ้โห จัดเต็มจริงๆเลย อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจของเกมนี้นะครับ คือเกมนี้มี อ่า Quick Time Event ด้วยนะครับ อ่า Quick Time Event เป็นยังไงนะครับ ก็ตามรูปที่ขึ้นหน้าตอนนี้เลย ถ้าผมไม่ลืมใส่นะ Quick Time Event นะครับ สำหรับใครที่ไม่รู้จักจริงๆเนาะ อ่ะ โอเคครับผม อีกส่วนหนึ่งที่ผมลืมพูดนะครับ เกมของ Tencent ส่วนใหญ่จะใช้ WeChat หรือว่า คิว คิว ในการล็อกอินนะครับ เพราะฉะนั้นใครไม่มี ไอ ดี สองอันนี้ ไม่สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ อันนี้ก็บอกกันตรงๆนะ ผมก็ไม่สามารถช่วยใครได้จริงๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้สมัครยากมากนะครับ จริงๆ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันสมัครโคตรยากเลย โอเค เราไม่ต้องไปสนใจระบบนู่นนี่นั่นนะครับ เดี๋ยวรับของก่อน มีอะไรมาในจดหมายเอ่ยอ๋อตัว summon ตัวละครนะ เหมือนจะแจกเยอะเหมือนกันนะครับ แจกค่อนข้างเยอะเลย เพชรผมก็มีประมาณสัก สองสามพันแล้วนะครับ ทีนี้เราพาไปดู gameplay กันก่อนนะครับ gameplay เบื้องต้นนะครับ ให้เราไปเลยนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นในส่วนของคู่หูนะครับ ก็คือเหมือนเกมนารูโตะครับที่มีคู่หูเป็นตัวละครหลักภายในอนิเมะอะไรประมาณนี้เหมือนกันเด๊ะเลย นะ แต่ว่าแค่แบบมุมมองการเล่นอะไรแบบนี้จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ เวลาที่เราเข้าไปเล่น ถ้าถามว่ามีระบบ auto ไหมเล่นมาถึงเลเวลสิบสองแล้วยังไม่เจอ auto นะครับ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันว่าเล่นไปเรื่อยๆมันจะเปิดหรือเปล่า สามารถเล่นกับเพื่อนได้ไหมเล่นได้นะครับ มันสามารถเอ่อยังไงล่ะ สร้างปาร์ตี้ไปลงแบบ dungeon ต่างๆกับเพื่อนได้นะครับ โอเค อ่ะใส่ของก่อน ยังไม่ให้เราไปเล่นนะ เดี๋ยวค่อยมาแนะนำพวกระบบต่างๆนะครับ เดี๋ยวไปดู gameplay ผมบอกเลยว่ามันมากนะครับ ระบบการต่อสู้เอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นภาพสวยมากนะครับ คุณภาพจาก Tencent นะครับ Tencent กับ NetEase นี่ออกเกมแข่งกันนะ ในจีนนะครับ เนี่ยวิ่งไปวิ่งมาครับ โอเค เดี๋ยวจะสู้ dungeon แล้วก็บางทีถ้าเป็นฉากอนิเมะครับ มันจะมี Quick Time Event นะครับ ที่นำเสนอไปต้นคลิปวิดีโอนะครับ ให้เรากดด้วยนะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นเร้าใจดีนะ มุมมองมันจะเป็นแบบนี้นะครับนะ อันนี้จริงๆพระเอกของเรื่องนะ แต่เราไม่ได้เล่นพระเอก พอเข้าใจไหม <laughs> ก็ โอ้โห นี่ครับ แล้วก็ skill ไม่ได้แบบมี skill ธรรมดาทั่วไปนะเราสามารถกด combo skill ได้ด้วยนะครับ เนี่ย กดเรียงกันเลยนะครับ เดี๋ยวระบบจะสอนเพื่อนๆเอง เออ นี่ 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 โอ้โห อันนี้เป็นธาตุไฟนะครับ ตัวไหนหัวหน้าวะเนี่ย เอาหัวหน้าให้เลื่อนรถก่อน ติดมุมนี้แบบชกฟรีเลยนะ ติดมุมนี้ชกฟรีนะครับ ดูพระเอกเราดิ <laughs> จริงๆพระเอกเก่งนะครับ ในเรื่องอ่ะ ลองไปดูกันนะ สนุกดีนะครับ อนิเมะเรื่องนี้นะครับ อนิเมะจากทางค่ายจีนเขานะครับ ผมบอกเลยว่าทำภาพเหมือนอนิเมะญี่ปุ่นนะ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ เพราะว่าคนอ่าคนจีนไปทำงานที่ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็กลับมาที่จีนนะครับ มาสร้างอนิเมะเป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็ลายเส้นหรืออะไรแบบนี้จะคล้ายๆอนิเมะญี่ปุ่นนะครับ เออ เรียกว่าเหมือนเลยดีกว่า <laughs> เพราะว่าเขาไปทำงานที่ญี่ปุ่นมาไง เขาก็ได้พวกไอดงไอเดีย concept ในการทำอนิมงอนิเมะนะครับ มาทำอนิเมะจีน เดี๋ยวนี้อนิเมะจีนจะเยอะมากนะครับ แล้วก็คุณภาพค่อนข้างเยอะนะครับ ใครแบบไม่เคยดูจริงๆนะ ดูอนิเมะญี่ปุ่นมาเยอะนะครับ ลองไปดูอนิเมะจีนบ้างนะครับ พวกพลังพิเศษพลังพิเศษอะไรแบบนี้ ผมบอกเลยว่าอลังการเวอร์ๆนะครับ แล้วก็พระเอกแบบไม่ได้แบบฝึกนานนะ พระเอกญี่ปุ่นเอ่อพระเอกจีนนี่แบบมาบางทีเก่งเลยนะครับ เก่งตั้งแต่ตอนแรกๆเลย แล้วเก่งยันจบเลยนะ <laughs> อะไรประมาณนั้นเลยนะอ่ายิ่งกว่า เอส เอ โอ บางอ่าบางเรื่องอีกนะครับ บางเรื่องนะ ยิ่งกว่า เอส เอ โอ อีกนะครับ เทพตั้งแต่ต้นเรื่องนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะปกปิดพลังหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ในจุดที่ผมอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ น่าโชว์ๆไปเลยนะ <laughs> โอเค มาครับ เป็นแบบพวก mini boss นะครับ อันนี้จะเป็นอ่าระบบ auto มาแล้วนะครับ นี่ ตอนแรกผมบอกใช่ไหมครับว่าระบบ auto ยังไม่มีนะครับ ตอนนี้มีแล้ว เพราะว่าผมเล่นแล้วมันยังไม่เปิดไง ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็น auto นะครับ จริงๆมียาด้วยนะครับ ในการใช้ item นะ เนี่ย boost พลังนะครับ พระเอกจะโหดขึ้นนะ นี่ คือเกมมือถือส่วนใหญ่นะครับ มี auto หมดทุกเกมนะ นี่ก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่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 ได้แปลกใดๆนะ เกมพวกแนว action rpg แนวจากอนิเมะ ผมชอบแนวจากอนิเมะทำประมาณนี้นะ ถึงจะไม่ได้เล่นตัวเอกก็เถอะนะครับ เนี่ยคู่หูเราสามารถเรียกออกมาได้นะครับ มาช่วยเหลือ เหมือนเหมือนไอเนี่ยนารูโตะเลยนะครับ เหมือนยังไงอย่างนั้นเลย แค่มุมมองตัวเกมมันต่างออกไปแค่นั้นแหละ ตอนที่ต่อสู้ใช่ไหมมันจะเป็นแบบด้านข้างมากกว่านะครับเหมือนพวกบีดเทพมรณะอะไรประมาณเนี้ยเออ นี่ครับโอ้โหโดนยำ คือแบบมันติดไอ้นี่แล้วนะพอมันติดมุมอะครับ ศัตรูแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะคือเราชกไปเรื่อยๆมันก็ตายละ เออ ตายง่ายนะครับตายง่ายง่ายแบบเว่อร์ๆเลย โอเคจบแล้วนะครับห้าสิบแปดวิเร็วไหมคือเร็วมากนะเร็วจริงๆนะเร็วไอ้เร็วนะไม่ใช่เร็ว <laughs> เร็วนะ เอ้ยทำไมตัวละครมันดูน่าน่าสงสารจังวะ โอเค อันนี้จะเป็นผู้เล่นที่อยู่ในเมืองนะครับผู้เล่นที่อยู่ในเมืองเราสามารถทำอะไรเขาได้บ้างใช่ไหมครับแล้วก็ กดที่ตัวละครนะครับเราสามารถดูเลเวลเขาได้นะครับเนี่ยเขาเลเวลเท่าไหร่ตัวนี้เลเวลสิบสองนะครับดูข้อมูลอุปกรณ์สวมใส่ เนาะแล้วก็คู่หูเขาใช้ใครอยู่นะครับส่วนใหญ่ก็จะได้เหมือนกันนะ อันนี้ก็ตัวที่เขาเลือกมานะครับมันเป็นภาษาจีนเพราะฉะนั้นบางอย่างผมอาจจะไม่ได้รู้นะครับมีการเพิ่มเพื่อนนะครับมีการส่งข้อความหากันมีการแบนนู่นนี่นั่นนะครับชวนเข้าปาร์ตี้ได้ด้วยนะครับแล้วที่ผมบอกว่ามันสามารถเล่นกับเพื่อนได้มันสามารถเล่นได้ยังไงใช่ไหมเรามาตรงนี้นะครับด้านซ้ายมือเนี่ยครับมันจะมีในส่วนของเอ่อเวลาเราสามารถเลือกเอ่อ ปาร์ตี้นะครับเนี่ยเห็นปะคนที่วิ่งไปวิ่งมานะครับปาร์ตี้นู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะครับไปทำ quest ร่วมกันเนาะแล้วก็สามารถสร้างปาร์ตี้ของเราเองได้นะครับชวนเพื่อน ของเรานะครับนี่ผมไม่มีเพื่อนนะครับไม่ไม่ต้องเชิญใครอยู่แล้ว โอ <laughs> เคเดี๋ยวทีนี้เราไปเปิดกระชาปองกันดีกว่ากระชาปองอ่ะผมไม่แน่ใจว่าเป็นรูปกล่องหรือรูปคนนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูที่รูปคนก่อน เอ่อเนี่ยครับมันเป็นการ์ด summon นะเดี๋ยว summon ทีละสิบแล้วกันนะครับ ฟึบ ฟึบฟึบฟึบได้แค่ชิ้นส่วนตัวละครเองอะ ยังไม่ได้ตัวละครเลยอะถึงว่ามันให้ผมเยอะจังอันนี้ครับเพชรมีอยู่ประมาณ สองพันเก้าร้อย ได้แต่ชิ้นส่วนนะ แล้วเมื่อไหร่มันจะได้ตัวละครวะเนี่ย มันมีไหมเนี่ยตัวละครเนี่ย ใบสุ่มมันให้มาเป็นร้อยเลยนะครับคือให้มาเยอะมากนะนี่ผมกดรัวๆเลยนะครับ คือมันมีสองตู้นะคือตู้ตรงนี้นะครับเปิดได้ชิ้นส่งชิ้นส่วนตัวละครแล้วก็อีกตู้นึงจะเป็นไอทงไอเทมอย่างเดียวอะครับ เนี่ยอันนี้เปิดรัวๆเลยนะเปิดให้ยับนะเปิดให้ยับ เปิดให้ยับนะครับมีเป็นร้อยอ่ะ เหลือแค่นี้ โอ้โหแล้วก็ใช้ในส่วนของเพจซื้อนะครับในการ summon บอกเลยว่า summon ไม่ได้อะไรเลยนะครับแล้วทีนี้เรามาดูที่รูปกล่องนะครับรูปกล่องตรงนี้มันคล้ายๆการ summon เหมือนกันนะครับ อ่ามันจะใช้ในส่วนของกล่องแล้วก็ใช้ในส่วนของเพชรซื้อนะครับโอเคเดี๋ยวลองมาเล่นกันดู จัดไปครับปุ๊บอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไร นะครับอันนี้หยิบสิบครั้งนะ อันนี้น่าจะเป็น อ่าไอเทมเพิ่มเติมต่างๆนะครับชิ้นทรงชิ้นส่วนเพิ่มเติมเนาะไม่มีเพชรแล้วนะครับไอเทมพวกนี้ใช้อะไรใช้ในการอัปเกรดตัวละครนู่นนี่นั่นนะครับเกมนี้มีสกง skill อะไรค่อนข้างเยอะแล้วใครมาอยู่กับผมไหมเนี่ยแล้วผมจะสร้างปาร์ตี้ทำไมแล้วพี่มาเข้าอยู่กับผมทำไม <laughs> เออช่างพี่แล้วกันนะครับมีอ่าไอ้นี่ด้วยนะครับ Battle Pass นะครับที่เป็นอ่าเวอร์ชันฟรีแล้วก็เสียเงินนะครับเนี่ย เหมือนทุกๆเกมนะ เดี๋ยวนี้มันเป็นแบบ ค่าปกติของเกมทั่วไปแล้วนะครับ ที่จะมีในส่วนของ Battle Pass Royal Pass อะไรพวกนี้นะครับ เหมือนเกมพวก พับจี Free Fire นู่นนี่นั่นนะครับ ยกตัวอย่างให้ฟังนะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเมนูแบบที่น่าสนใจสนใจแล้วกันนะครับ ด้านขวาล่างตัวนี้นะครับ นี่รูปสมุดนะ ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของสกิลต่างๆ ที่เราสามารถกดอัปเกรดได้นะครับ เราก็ เลือกอัปเกรดก็ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วแต่เรานะครับ มันจะใช้ในส่วนของเพชรนี่เรียกเป็นเพชรแล้วกันนะครับ แบบนี้นะ ในการอัปเกรดนะครับ ก็อัปเกรดแต่สกิลที่ทุกท่านใช้แล้วกันนะครับ แล้วก็เรากดรูปฟันเฟืองด้านขวาตรงนี้นะครับ เราสามารถ ยังไงล่ะปรับแต่งสกิลนะครับ เช่นผมกด หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ไม่ถนัด ผมอาจจะชอบกดแบบไขว้ไปมา อันนี้แล้วแต่แล้วแต่นี่ครับ แล้วก็สกิลอื่นๆเราก็สามารถลากเข้ามาใส่ได้นะครับเนาะเดี๋ยวก็จะมีสกิลเปิดเพิ่มเติมอีกในอนาคตอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเมนู เกี่ยวข้องกับสกิลนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์สวมใส่นะครับณตอนนี้ก็ไม่เห็นจะมีให้เราทำอะไรเลยนะครับ ให้ล็อกอย่างเดียวเนาะ แล้วก็ ขายทิ้งนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ถอดออกมานะอันนี้แล้วก็ใส่ คือมันมีแค่นี้นะ ระบบการตีบงตีบวกก็ยังไม่ขึ้นมานะครับ เอออันนี้การ summon อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้นะครับ คือต้องบอกเลยว่าตอนนี้ผมยังแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะ นี่ขนาดเลเวลสิบกว่า นะครับ ล็อกไอเทมได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเอาไอเทมออกมานะครับ เนี่ยถอดไอเทมออกมาแล้วก็เสียเงินนะครับ แล้วก็ไปใส่ใหม่ ไม่รู้จะถอดมาเพื่ออะไรนะครับ <laughs> มันมันยังทำอะไรไม่ได้นะ อันนี้ขายไอเทมทิ้งนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เมนูอะไรเอ่ย ตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนตัวละครที่เราสะสมนะครับ เราสะสมครบแล้วถึงจะเปิดได้ตัวละครตัวละครนะครับ ก็จะมีตัวเอกต่างๆนะครับ มีพระเอกเราอยู่หรือเปล่าเนี่ย เอ่อ นี่ครับพระเอกเรา นี่ ระดับอะไรวะเนี่ย มัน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  <laughs> มันดูยากอะ่ะ เดี๋ยวมันเป็นภาษาจีนอ่ะตรงเนี้ยไม่รู้ว่าเป็นระดับหรือว่าเป็นเผ่าพันธุ์หรือว่าเป็นเอ่อยังไงล่ะ คล้ายๆพวกดินน้ำลมไฟนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จุดอื่นๆนะครับ อันไหนที่เป็นตัวแดงนะครับ เราสามารถกดดูได้นะ ก็คือรับของรางวัลลงชื่อเข้าใช้หรืออะไรแบบนี้นะครับ นี่ก็ลองกดกันดูนะ มันเป็นภาษาจีนเพราะฉะนั้นผมอ่านไม่ออกนะครับ แล้วก็ตัวแผนที่เราสามารถดูได้นะ ว่ามีใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ เอ็น พี ซี อยู่ตรงไหนบ้างนะ รอแบบเวอร์ชันภาษาอังกฤษ ผมว่าตัวเกมเนี้ย ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ กราฟิกดีภาพสวยนะครับ แล้วก็เป็นแนวอนิเมะที่ผมชื่นชอบด้วยนะครับ มาแนวแอคชั่นอะไรแบบนี้เนี่ยครับ เล่นตาม quest ด้านซ้ายมือตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านขวาก็ ไม่ไม่ได้มีอะไรนะครับ มีพวกเมนูเปิดเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ว่าเราจะทำยังไงให้ตัวละครเราแข็งแกร่งเพิ่มเติมนะครับเนี่ยมันก็จะมีบอกนะครับ นี่ให้เราซื้อพวกนี้มานะใช้การในการซื้อนะ เช่นผมซื้อไม่พอใช่ไหมเราซื้ออันนี้มา ปุ๊บ เอาซื้อไม่ได้เหรอ โอเค ตังค์ไม่พอเนี่ยเลย นะ โอเคครับผมเอาเป็นว่าก็ฝากไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ